สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวพามาดูนะครับ บี ที ซี เนี่ยร่วงหนักมากนะครับวันนี้ เนื่องจากว่าเฟดนะครับธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ประกาศจะปรับ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในปีนี้ ได้ข่าวว่าจะทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับสามครั้ง เหตุผลนะครับเหตุผลที่ทำให้ ตัว บี ที ซี หรือ Bitcoin ทั้งหมดเนี่ยครับมันจะร่วงแดงทั้งกระดานดู จากกระดาน Bitkub ได้นะครับ เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับถ้า Bitcoin ร่วงเมื่อไหร่เนี่ยครับ ไอ้ข่าวเกี่ยวกับการปรับลดหรือขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครับมันจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับ ในการ ทำให้ตัว บี ที ซี นะครับหรือ Bitcoin นะครับ Bitcoin ตัวแม่ตัวหลักเนี่ยครับร่วงอย่างรุนแรงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ราคาตกลงมาอยู่ที่ล้านสี่แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ก็คือตอนนี้เราคนที่ถืออยู่หรือจะช้อน ช้อนเพิ่ม หรือจะซื้อเพิ่มเนี่ยนะครับ ค่อยรอจังหวะนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเลยนะครับว่า เขาอยู่ที่โซน แนวระดับใดนะครับ ตอนนี้แนวรับแนวต้านของเขานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในกราฟหนึ่งวันเลยนะครับหนึ่งวัน โอเคนะครับ ตอนนี้ นะครับ เท่าที่ผมมองดูจากกราฟหนึ่งวันนะครับ ราคาเนี่ย จะร่วง อย่างรุนแรงนะครับราคาเนี่ยตอนนี้นะครับ แนวรับที่ ที่ day เนี่ยนะครับ อยู่ที่ผมมองไว้ที่ แนวแรกก็คือหนึ่งล้านสี่นะครับหนึ่งล้านสี่แสนเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูเนาะเดี๋ยวกำหนดจุดให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวแรกนะครับ แนวแรกที่เรารอดูพฤติกรรมนะครับผมมองว่าถ้า ถ้าดูตามตามลักษณะของการเทขายเนี่ยครับ เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยครับ ก็คือการ โยกย้ายเงินไปอีกตลาดหนึ่งเนาะนะครับถ้าปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหมายความว่าคนที่ ฝากเงินนะครับ จะได้รับ เงินตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเนี่ยเยอะนะครับเขาก็เลยโยกย้ายจากการถือ บิตคอยน์พวกนี้ครับไปอีกตลาดหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลย ก็คือตลาดหนึ่ง มันให้ผลตอบแทนเยอะกว่านะครับเขาก็เลยโยกย้ายเงิน อันเนี้ยเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ตอนเนี้ยถ้าเราจะจะช้อนซื้อเนี่ยครับแนวตรงเนี้ยผมมองว่า รออีกหน่อยเนาะรออีกหน่อยอ่าเดี๋ยว แนวตรงเนี้ยยังไม่น่าสนใจเท่าที่ผมดูเนาะอ่าถ้าจะมาดูตามอีกแนวหนึ่งนะครับ แนวที่สองเนี่ย จะรอตั้งแต่ราคาตรงเนี้ยครับล้านหกถึงหนึ่งล้านเนี่ยครับ อ่าประมาณเนี่ยหนึ่งล้านหรือเก้าหมื่นกว่าๆเนี่ยครับ ตรงเนี้ย แต่เราก็ต้อง รออีกนานเนาะรออีกนานนะครับ แต่ก็ไม่นานจนเกินไปเนาะผมมองว่าราคามีโอกาส ที่จะร่วงมาถึงโซนเนี้ยนะครับโซนด้านล่างตรงเนี้ยอ่าราคาหนึ่งล้าน หรือเก้าหมื่นนิดๆเนี่ยครับเก้าหมื่นหนึ่งล้านแถวเนี้ยมีโอกาสที่จะร่วงมาถึงนะครับ แล้วก็ อีกแนวหนึ่งก็เป็นแนวนี้นะครับ แนวนี้ แนวนี้นะครับ แนวเนี้ยถ้าเราจะช้อนเนี่ยผมมองว่า ถ้าจะช้อนเนาะ ไม่ต้องจัดหนักตรงนี้นะครับ ไม่ต้องจัดหนักอ่าเพราะว่ามีโอกาสที่จะร่วงลงมาอีกนะครับ มีโอกาสที่จะร่วงลงมาอีก เรารอจังหวะสวยๆโซนนี้ดีกว่านะครับ ถ้าจะไปซื้อนะครับ จะไปซื้อ ถือเก็งกำไรนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยเราก็ติด ถ้าซื้อตัวเนี้ยโซนเนี้ยเราก็ติดแล้วนะครับ ติดอ่าก็เหมือนกับติดดอยนิดนึงนะครับล้านเจ็ดพวกเนี้ย ก็จะติดแล้วนะครับ อันเนี้ยก็ pattern ก็เป็น pattern กับตัวรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็น head and shoulder ใน time frame อ่า day เนี่ยครับ เป็นตัวลักษณะของไหล่นะครับ ซ้ายไหล่ขวาเนี่ยครับ แล้วก็ราคาโดนทุบลงมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยใดๆนะครับ ก็เกิดจากตัว อัตราดอกเบี้ยนะครับ อันนี้หลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเหรียญตัวอื่นบ้างนะครับ ก็เหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นตัวอื่นๆเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยนะครับร่วงหมดเลยนะครับร่วงหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูเหรียญไทยบ้าง เหรียญไทย ยอดนิยมอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเหรียญ ครับนะครับ เหรียญครับเนี่ย อ่า เหรียญครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูจังหวะว่าเราจะรอโซนไหนได้บ้างนะครับ เมื่อกี้นะครับ ตอนเที่ยงเนี่ยผม วาง โซนซื้อไว้หนึ่งโซนนะครับหนึ่งโซนก็จะเป็นโซนราคาตรงเนี้ยนะครับ ราคาประมาณหนึ่ง สองร้อย สี่สิบถึงสองร้อยหกสิบเนี่ยครับโซนเนี้ย ผมรอ ซื้ออยู่ อ่าโซนตรงเนี้ยนะครับ ผมรอราคาตรงเนี้ยนะครับสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยหกสิบตรงเนี้ย โซนเนี้ยผมรอ ซื้ออยู่นะครับ ซื้ออยู่ถ้าผมดูจากลักษณะของ pattern แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะร่วงมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องรีบเนาะไม่ต้องรีบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปล่อยไปก่อนไปไปก่อนนะครับ ค่อยมารอจังหวะสวยๆตรงเนี้ย นะครับ อาจจะเป็น โซนเข้าซื้อที่ ที่ดีนะครับที่ดีอ่า ได้ราคาค่อนข้างที่จะต่ำมากๆ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ราคาสองร้อยยี่สิบเนี่ย จากราคา เคยขึ้นไปถึงเกือบเกือบหกร้อยนะครับ เกือบเกือบหกร้อยเนี่ย นะครับ เหรียญครับก็ร่วงโดนเทขายนะครับ โดนเทขายก็เนื่องจากตัวบิตคอยน์ด้วยนะครับ และภาษี เมืองไทยที่จะเรียกเก็บตัวกระดาน Bitkub เนี่ยครับอันเนี้ยเป็นเพียงแค่นิดเดียวเนาะนิดเดียว นะครับ ถ้าข่าวเกี่ยวกับการเก็บภาษีเนี่ยจะทำให้ตัวบิตคอยน์ตัวเนี้ยตัวเหรียญครับร่วงเนี่ย อาจจะมีส่วนนะครับ อาจจะ ไม่ถึง สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าโดนเทขายเพราะข่าวเนี้ยนะครับ หลักๆแล้วมันเป็นจากการปรับ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ของตัว ธนาคารของสหรัฐนะครับ หรือ เฟดนะครับ อ่าเฟดก็คือ Federal Reserve นะครับ ก็จะเป็นธนาคารของสหรัฐอ่ามีผลกับตัว ตลาดแลกเปลี่ยนนะครับ หรือตัว ยู เอส ดี โดยตรงนะครับ อันนี้ถ้า ยู เอส ดี ร่วงเนี่ยครับก็ ไม่ต้องสงสัยเนาะผลิตภัณฑ์อย่างอื่นก็ร่วงหมดทุกตัวนะครับ อ่า บิตคอยน์ เนี่ยครับสังเกตว่า ร่วงหมดทุกเหรียญใช่ไหมครับอ่าไอตัวเนี้ยนะครับที่เป็นเขียวๆเนี่ยตัวเนี้ย ยู เอส ดี เนี่ยไอตัวเนี้ย ยู เอส ดี ซี มาเทียบกับ stable coin เนาะก็จะเป็น อ่าเงินดอลลาร์สหรัฐค้ำประกันอยู่นะครับอ่าก็เลยมันจะไม่ค่อยร่วงเยอะนะครับมันจะมีความเสถียรภาพมากกว่านะครับอ่าตัวเหรียญไดพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทียบกับ ยู เอส ดี เนาะสังเกตเนี่ยก็จะเท่าๆกันเนาะสามสิบสี่บาทนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยพวกที่เขียวๆอยู่นะเป็นเหรียญไดทั้งหมดนะครับ อันนี้ถ้าเราอยากทราบก็ ก็เป็นว่าเหรียญตัวเนี้ยมีเป็นของบริษัทอะไรโปรเจกต์อะไรแล้วก็เข้าไปค้นเนาะนะครับ พวก Bitcoin Cash ใช้ทำอะไรได้บ้างมีโปรเจกต์อะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ บางเหรียญเราก็ไม่รู้เนาะมันเกิดใหม่เยอะมากเนาะนะครับ อ่า เจฟิน เนี่ยนะครับ เจฟิน เนี่ยผมก็ ก็ซื้ออยู่เนาะซื้ออยู่แล้วก็ มาขายที่ ผมซื้อที่ราคาหนึ่งอ่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ผมขายไปนานแล้วนะครับขายไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ขายไปราคาหนึ่งร้อย ผมซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบ อ๋อไม่ใช่นะครับผมซื้อราคาหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยแล้วก็ผมขายที่ราคาหนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ด อ่าผมซื้อที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบขายที่ราคา อ่าผมซื้อที่หนึ่งร้อยขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็ขายไปแล้วนะครับ แล้วก็แนวที่เราอยากจะซื้อเป็นจุดถัดมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นราคาเนี่ยนะครับประมาณ ราคาหกสิบถึงแปดสิบเนี่ยครับโซนเนี่ยน่าน่าซื้ออีก อีกระดับหนึ่งนะครับอีกโซนหนึ่งเนาะให้ราคามัน ร่วงลงมาก่อนนะครับไม่ต้องรีบอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะอาจจะติดดอยได้นะครับถ้าเข้าตอนนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าซื้อเหรียญไทยเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอื่นๆบ้างนะครับ ตัวที่เขาฮิตนิยมเล่นๆกันเนาะนิยมเข้าไปทำกำไรกัน นะครับ ก็จะเป็นดอท อ่าเหรียญดอท Polkadot นี้เป็น chain ของเขานะครับอัลฟานี่ก็เป็นเหรียญไทยเนาะ นะครับ เหรียญไทยที่น่าเล่นผมมองว่ามีเหรียญสองเหรียญนะครับเป็น เจฟินกับ Bitkub นะครับ กับเหรียญครับโอเค นะครับ เหรียญอื่นๆก็ผมไม่ค่อยจะถือเท่าไหร่นะครับเอดาก็เป็นน่าสนใจเนาะเอดา นะครับเอดาเดี๋ยวไปดูแนว โซนที่จะ มีโอกาสที่จะเข้าซื้อของเอดาบ้างนะครับ โอ้แดงทั้งกระดานนะครับเอดา ถ้าทรงเนี้ยมีโอกาสร่วงต่อนะครับ เอด้าเนี่ยถ้าจะซื้อผมมองว่ามีโอกาสลงมาถึงราคา สามสิบ มีโอกาสนะครับ มีโอกาส สามสิบ เนี่ย สามสิบ ยี่สิบ โซนเนี้ยนะครับ มีโอกาส ร่วงถึงนะครับ เอด้าเนี่ย แต่หากว่า บิตคอยน์ ดีดตัวขึ้นนะครับ เหรียญพวกเนี้ยก็จะเริ่มขึ้นนะครับ สังเกตหลักๆเลย บิตคอยน์ เป็นตัวหลักนะครับ ยึด บิตคอยน์ แต่มอง บิตคอยน์ ร่วงต่อนะครับ มองเนี้ย โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ วิธีดูก็คือเราต้อง ต้องมีจุดเข้าซื้อนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยต้องมองให้ขาดแล้วก็ ไม่ต้องใจร้อน ไม่ต้องใจร้อน อันนี้ก็เป็น มุมมองในการเข้าซื้อพวกเหรียญบิตคอยน์ต่างๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ขอบคุณมากครับ